ANGA เนี่ยมันย่อมาจาก A New Generation of Agency เราต้องการที่จะสร้างบริษัทการตลาดออนไลน์ เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจที่กำลังเติบโตในปี 2024 เลยนะคุณเมย์ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีสเกลทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับที่เป็น global ด้วย ค่อนข้างครบในทุก industry เลย New Generation เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงเรื่องของตัวอายุ แต่เราหมายถึงเรื่องของตัว mindset คนที่สร้าง impact ให้กับธุรกิจและเติบโตได้ดีจริงๆอ่ะไม่ใช่คนที่เก่งจากประสบการณ์ แต่เป็นคนที่ open กับความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้และเติบโตตลอดเวลา คนในองค์กรเนี่ยมีคนจบหมอ
ค่ะ
ใช่ Marketing ที่มัน success คือ Marketing ที่เข้าใจ business ว่าลูกค้าต้องการอะไร
ในยุคนี้เรามักจะเห็นว่ามีการจัดอันดับบริษัทที่คนรุ่นใหม่อยากไปทำงานด้วยมากที่สุดกันทุกปี แต่เคยสงสัยไหมคะว่าแล้วคนรุ่นใหม่เขาเลือกบริษัทจากปัจจัยอะไรบ้าง วันนี้เราเลยชวนทุกคนมาคุยกับบริษัทของคนรุ่นใหม่กันหน่อย กับ ANGA บริษัท digital marketing agency ที่ไม่ใช่แค่เข้าใจเทรนด์ยุคใหม่ แต่ยังเข้าใจและเชื่อในศักยภาพของคนรุ่นใหม่อีกด้วย แล้วที่นี่เขาแตกต่างจากบริษัทอื่นยังไง คนรุ่นใหม่ถึงควรจับตา เดี๋ยวเราไปบุกออฟฟิศของชาว ANGA กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเกณฑ์
สวัสดีครับคุณเมย์
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
แอบหยิบขนมไปทานที่โต๊ะอยู่ครับ
ทำไมถึงมันต้องมีโซนนี้อยู่ข้างหน้าออฟฟิศเลยคุณเกณฑ์
โซนตรงเนี้ยเราตั้งใจจะทำให้ดูเป็นคาเฟ่เล็กๆ ทีมเนี่ยเวลาที่เขาทำงานนะครับเขาก็สามารถที่จะมา relax ตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ แล้วอย่าง
ครับ
culture หรือว่าไลฟ์สไตล์ของชาว ANGA เองที่มาใช้พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
พูดถึงเรื่องของ culture เนี่ยคือเราอะมีการเข้ามาทำงานแบบไฮบริดวันที่เขาเข้ามาที่ออฟฟิศเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมี facility ที่ตอบโจทย์เขา ตั้งแต่เรื่องการทำงาน ความเป็นอยู่ อาหารการกินต่างๆ รวมถึง location ด้วยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
การที่เรามีโซนแบบนี้ค่ะ มันช่วยเรื่องของ productivity ของคนในทีมด้วยไหมคะ
โอ้ มันช่วยเรื่องของ productivity ของทีมได้ดีมากๆ เพราะว่าพอเรามีโซนที่มันค่อนข้างจะ
ยังไงคะ
relax เนี่ย ทีมเนี่ยชอบที่จะมานั่งคุยกันตรงนี้ อย่างที่ 2 เลยเนี่ยความ socialize หรือว่าการเจอหน้ากัน มันจะค่อนข้างทำให้ทีมเนี่ยมี connection ที่ดีมากขึ้นด้วย
อันนี้โซนแรกเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะยังน่าสนใจขนาดนี้เดี๋ยวงั้นขอคุณเกณฑ์ให้พาไปเยี่ยมชมโซนอื่นๆได้ด้วยเลยละกันค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ
แล้วโซนตรงนี้คือโซนอะไรคะคุณเกณฑ์เห็นแบบมีห้องห้องคล้ายห้องประชุมแต่ว่ามีชื่อด้วย
เป็นห้อง meeting นั่นแหละ เป็นห้องประชุม
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีphone booth ด้วย แต่ว่าชื่อห้องในแต่ละชื่อเนี่ยก็inspire
ค่ะ
มาจากแพลตฟอร์มที่เราทำงานด้วย
ค่ะ
อย่างห้องเนี่ยคุณเมย์ที่คุณเมย์เห็นเนี่ย
ค่ะ
Meta เนี่ยคือชื่อของบริษัทแม่ของ Facebook แล้วก็
ของ Facebook
Instagram
ค่ะ
ส่วน Pixel เนี่ยเป็นเหมือนกับชุดโค้ดที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถเอาชุดโค้ดเนี่ยไปติดอยู่บนเว็บไซต์
ค่ะ
เพื่อที่จะสามารถ track performance ต่างๆ track user ที่เข้าเว็บไซต์ได้ด้วยสำหรับ 2 ห้องนี้ครับคุณเมย์ Bard เนี่ยมันคือชื่อของ AI ก่อนจะเป็น Gemini สำหรับห้องนี้ครับคือห้อง BERT เนาะเป็นหนึ่งในอัลกอริทึมของ Google ที่ใช้ในการจัดอันดับเว็บไซต์
แต่ทีนี้มีห้องประชุมแล้วแล้วโต๊ะเหล่านี้เอาไว้ทำอะไรคะ
โซนเนี้ยฮอตฮิตมากเลยในการใช้เป็น
ค่ะ
training ซึ่ง หลังๆเนี่ยโซนเนี้ยถือว่าเป็นโซนที่เล็กเกินไปสำหรับการ training ละมันเลยมีการขยายไปอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณเมย์ไปดูด้วย
อา ดูกันด้วยใช่ไหม อาโอเคเห็นบอกว่า training อันนี้เป็นตารางอะไรเอ่ย
อ๋อตรงนี้จะเป็นตารางการ training ครับก็เราจะมีทีมที่ช่วยดูแลเนาะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีการจัด training เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ค่ะ
ทั้งในส่วนของตัว hard skill หรือว่าในส่วนของตัว soft skill เนี่ย
เรา train บ่อยแค่ไหนคะคุณเกณฑ์
เกือบทุกวัน
ค่ะ
มันจะมีการ training
ค่ะใช่ไหมคะ
แล้วคือเราไม่ได้จำกัดแค่ว่าอ๋อคุณอยู่ทีมนี้คุณต้อง train เรื่องนี้นะถ้าคนในองค์กรในทีมอื่นๆน่ะเขาอยาก
อืม ค่ะ
train เรื่องเดียวกันเขาสามารถที่จะจองที่นั่งของเขาในการ train ได้ด้วย
อ๋อตามความสนใจของเราเห็นบอกว่ามีกินข้าวกันด้วยกินข้าวตรงโซนนี้
ใช่ อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นโซนคาเฟ่เล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกใช้ในการรับประทานอาหารร่วมกันด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นทั้งเช้ากลางวันเย็น แต่ว่าทุกวันศุกร์ก็คือจะเป็นการทาน lunch ด้วยกัน
อ๋อ
ใช่ เรามีการแบ่งทีมด้วยว่าสัปดาห์เนี้ยทีมไหนเนี่ยจะเป็นคนดูแลเรื่องของการจัดอาหารกลางวัน
ค่ะ
ก็มี activity เกิดขึ้น
อ๋อได้ด้วยก็คือเป็นทั้งทำงานด้วย
ใช่
training ไปด้วยหรือว่าจะมาแบบพักผ่อนกันก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งรู้สึกว่าทีมชอบนะพอเรามีกิจกรรมที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเพียงอย่างเดียวครับคุณเมย์
ค่ะ โอเคค่ะแต่แอบเห็น
อืม
wording นี้ค่ะคุณเกณฑ์มันหมายถึงอะไรเราต้องการสื่อสารอะไรเอ่ย
เราต้องการจะสร้างความแตกต่างในเรื่องของสังคมการทำงาน
ค่ะ
และเราต้องการจะ represent ว่าคนทุกคนที่อยู่ใน ANGA เนี่ยเขาสามารถ represent ความเป็น ANGA ได้หมดเลย
อืม
เราก็เลยใช้เป็น motto ตรงเนี้ยครับของทาง HR เขาว่า our people are our brand
อาโอเคน่าสนใจมากๆทีนี้อยากรู้ค่ะคุณเกณฑ์ว่า
ใช่ ได้ครับ
ANGA จริงๆแล้วความหมายของมันคืออะไรมาจากไหนอะคะ
ANGA เนี่ย
อา
มันย่อมาจาก A New Generation of Agency
อา
เราต้องการที่จะสร้างบริษัทการตลาดออนไลน์ใช่ไหมครับเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจที่กำลังเติบโตไปจนถึงธุรกิจที่มีสเกลขนาดใหญ่
ค่ะ อืม
แต่เราก็มองว่าถ้าเราพูดถึงคำว่าเอเจนซี่คุณเมย์จะนึกถึงอะไรครับ
ค่ะ นึกถึงการทำงานที่ค่อนข้างหนัก
ใช่นึกถึงแบบเวลาที่มันค่อนข้างจะแบบน้อยเวลาส่วนตัวน้อยอะไรเงี้ยครับเราเลยมองว่าอ้าวแต่ทุกวันเนี้ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆมันมีตัวช่วยค่อนข้างเยอะครับที่จะทำให้เอเจนซี่อ่ะมีวิธีการทำงานที่ไม่ได้ใช้เวลาชีวิตส่วนตัวมากจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืมไม่ได้เบียดเบียน
เพราะฉะนั้นล่ะเราเลยมองว่าถ้าเราจะทำเอเจนซี่ขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นเอเจนซี่ที่ลบ
ค่ะ
pain point
อา
ของคนรุ่นใหม่ออกไปด้วย
ค่ะทีนี้พูดถึงคำว่า new นิดหนึ่งอะค่ะ new generation หรือว่า new ของเราเนี่ย new ในมิติไหนบ้างคะ
New Generation เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงเรื่องของตัวอายุ แต่เราหมายถึงเรื่องของตัว mindset ถ้าเกิดว่าคุณมี mindset ที่มันค่อนข้างจะ open หรือเชื่อในศักยภาพของตัวเอง
อืม
เรามองว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
New Generation
แล้วทีนี้ถ้าเป็นมองในมุมของเอเจนซีเนาะสำหรับ ANGA เองเนี่ยมันเป็นเอเจนซีแบบกลุ่มไหนคะแล้วเรามองตัวเองยังไงบ้าง
ANGA เองอะครับเราเป็นเอเจนซี่ในกลุ่มที่เรียกว่า performance based agency
อืม
หรือ growth marketing agency
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่เราต้องการจะสร้างผลลัพธ์ให้ลูกค้าเนี่ยเติบโตได้ในกลุ่มของธุรกิจของเขา สามารถที่จะสเกลขึ้นไปได้อีกเติบโตขึ้นได้อีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเรา
อืม
การวางกลยุทธ์อะไรต่างๆของเราเนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์การเติบโตของธุรกิจของลูกค้าทั้งหมด
ค่ะ ค่ะคุณเกณฑ์คะแล้วแบบนี้ลูกค้าของ ANGA เนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนบ้างอะคะ
ในปี 2024 เลยนะคุณเมย์ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีสเกลทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับที่เป็น global ด้วย ค่อนข้างครบในทุก industry เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านของการเงิน
ค่ะ
หรือจะเป็น B2B หรือว่าจะเป็น e-commerce เองก็ตามเนี่ยตอนนี้เรามีครบหมด
ค่ะแล้วทีนี้อะไรเป็น key ที่อยู่เบื้องหลังของ ANGA ที่ทำให้เขาไว้ใจแล้วเราทำมาถึงจุดนี้ได้อยากให้คุณเกณฑ์แชร์ฟัง
มันมีอยู่ 3 คำที่อยากจะ remind ทุกคนตลอดเวลาว่าทุกอย่างที่เราทำในตอนนี้มันทำไปเพื่ออะไรก็คือเป็นเรื่องของ success impact แล้วก็ challenges ถ้ามองในมุมตรงนี้ครับคือเราต้องการจะสร้าง impact ให้กับธุรกิจทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตและประสบความสำเร็จได้
อืม
แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะมันมีความท้าทายมันมีปัญหาในการทำงานตลอดเราเลยมองว่าคนที่สร้าง
ค่ะ
impact ให้กับธุรกิจและเติบโตได้ดีจริงๆอ่ะไม่ใช่คนที่เก่งจากประสบการณ์
อา
แต่เป็นคนที่ open กับความท้าทายใหม่ๆแล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้และเติบโตตลอดเวลา
อืม
มันเลยเกิดเป็น quote นี้ขึ้นมา
อาโอเคนอกจาก inspire พนักงานแล้วเราก็ยังเป็นเหมือนแบบเป็น goal เล็กๆที่ทำให้ทุกคนอยากแบบว่าให้มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน
เป็นเวโก้เล็กๆใช่ครับ
นั่นก็คือเป้าหมายของ ANGA นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ที่เราก็เห็นกันอยู่นี้ก็คือเป็นพนักงานของ
อืม
ANGA เนาะที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของบริษัททั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้อยากรู้ค่ะว่า
ครับ ครับ
Day one ที่คุณเกณฑ์เริ่มทำมาพนักงานของเรามีเท่านี้ไหมคะหรือว่าเรามันจำนวนการเติบโตมันแตกต่างกันแค่ไหนคะคุณเกณฑ์
มองย้อนไปที่ day one เราเริ่มต้นจากการที่มีเพียงแค่
ค่ะ
2-3 คน แต่ว่าพอเริ่มจบปีที่ 1 เริ่มขึ้นเป็นหลัก10ละ แล้วอีกปีหนึ่งก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 15 คน ไปอีกปีหนึ่งก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ
อืม
15 คน
ค่ะ
ตอนนี้เรามีประมาณ 50 คนต้นๆ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าเด็กๆกันทั้งนั้นเลยอยากรู้อายุเฉลี่ยของชาว ANGA นิดนึง
ค่าเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26-27 ปี
ว้าว
ถ้าคนมองเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ Gen Z เป็นหลัก
ค่ะถ้าสมมติว่าเรามองในมุมของการทำงานกับคนรุ่นใหม่ค่ะคุณเกณฑ์มันมีความสำคัญหรือว่ามันส่งเสริมความเป็น ANGA มากน้อยแค่ไหนคะ
การทำงานกับคนรุ่นใหม่นะมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยได้ถ่ายทอดประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับเขาเพียงอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แต่เวลาที่เราทำงานกับเขาอะเราได้ไอเดียใหม่ๆด้วยไอเดียเขาจะเยอะมากๆและเขาจะกล้าพูดเขาจะกล้าคุยกล้าที่จะเสนอกล้าที่จะลองด้วย
เห็นด้วย ค่ะ แล้วทีนี้มันมีความท้าทายไหมคะ
ต้องบอกว่าความท้าทายเนี่ยมันเห็นอยู่2ประเด็นหลักๆเลยประเด็นแรกเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าเขาเก่งและเขามีพลังงานเยอะกว่าเราแต่เราจะบริหารพลังงานของเขายังไงเนี่ยให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดความท้าทายอย่างที่2ก็คือเราจะต้องทำบรรยากาศในการทำงานเนี่ยให้มันส่งเสริมกับการเติบโตของเขาได้ด้วยเพราะว่าเขาอะไม่ได้มองแค่วันนี้เขามองเป้าหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าในอีก3ปี5ปีหรือในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะทำอะไร
แต่ดู ANGA ก็รับมือได้ดีดูพี่เกณฑ์แบบว่ามีการเตรียมความพร้อมสำหรับคนเหล่านี้ด้วยนะรู้ว่าเขาศักยภาพเขามากแค่ไหนแล้วก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้เขาอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าสนใจเรื่องบรรยากาศด้วยนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่เกณฑ์
ใช่ อืม ไม่ได้มีแค่มุมของการทำงานแบบนี้แน่นอน
อ่าโอเค
เรายังมีมุมอื่นๆอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาคุณเมย์ไปดู
อืม อ่าโอเคงั้นรบกวนคุณเกณฑ์เลยค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ คุณเกณฑ์คะข้างหลังนี้ดูเขามีการ training กันแบบจริงจังกันมาก concentrate กันสุดๆเลยทำไมบรรยากาศฝั่งนี้ถึงมีการ training แบบนี้แล้วก็เราตั้งใจให้มันเป็น mood แบบนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆ คนใน ANGA เนี่ยเขาชอบการ training หรือการแชร์ความรู้กันตลอดเวลาครับคุณเมย์มันก็เลยมีโซนที่เราอาจจะมีการจัด
อืม ค่ะ
training ในโซนเมื่อกี้นี้โซนตรงนี้ที่มัน
ที่บอกว่าเริ่มไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่พอครับมันก็เลยมีการขยายออกมาใช่แล้วก็ทีมเนี่ยก็จะมีการจัด
ค่ะ
training กันบ่อยมากๆที่เห็นตามตารางเลยใช่
ใช่ค่ะแล้วทีนี้สงสัยค่ะว่าใครๆก็อยากได้แบบคนที่พร้อมทำงานเลยทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับการ training ขนาดนี้มันไม่เสียเวลาในการฝึกเหรอคะคุณเกณฑ์หรือว่าเรามองว่ายังไง
อืม ผมไม่ได้มองว่ามันเสียเวลา ในเมื่อเวลาที่เรา train เขา มันก็มีผลลัพธ์กลับมาในมุมของการทำงานให้กับลูกค้า การ invest กับคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วสายงานที่เราทำอยู่เนี่ย การตลาดออนไลน์คุณเมย์เปลี่ยนตลอดเวลา เปลี่ยนทุกปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการ training จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
แต่ทีนี้เราสงสัยค่ะว่าคนเก่งๆอย่างที่มาร่วมงานกับเราอันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้จบ
ๆครับ
marketing เราจะสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ANGA ได้ไหมคะ
ครับ อยากให้คุณเมย์ลองทายดูว่าสายไหนที่คิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับ
ทำไมอย่าง
Marketing แล้วทำงานอยู่ใน ANGA
นิติศาสตร์
มีครับ
อีกใกล้นิดนึงก็อักษรศาสตร์เป็นแบบด้านภาษามีอยู่แล้วเนาะ
มี ใช่ครับ
ก็คือมีกันหมดเลยแพทย์มีไหมคะ
มีครับ
ว้าว
มีคนจบหมอ
ค่ะ
ใช่ Marketing ที่มัน success คือ Marketing ที่เข้าใจ
ค่ะ
business ว่าลูกค้าต้องการอะไร
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีคนที่จบหมอหรือจบด้านอื่นๆมาจบบัญชีจบ com sci จบ engineer เขากลายเป็นตัวกลางที่เข้าใจทั้ง Marketing และเข้าใจใน
อืม
business ของลูกค้าด้วย
ว้าวอันนี้เป็นเหมือนจุดแข็งของ
ใช่
ANGA เลยนะทำยังไงให้แบบมีคนเก่งจากหลากสายมารวมกันแบบนี้
อืม มันเริ่มต้นจากการที่เรารับคนเรามองเรื่องของตัว mindset และความมี passion ของเขาเป็นหลักคำว่า
อืม
passion อ่ะมันไม่ได้อยู่แค่คนที่จบ marketing ไงมันอยู่ในทุก industry
ถูกต้อง อยู่ทุกคน
ที่เหลือเรื่องประสบการณ์กับความรู้เราพร้อมที่จะมีคน train ให้เขาอยู่แล้ว
แต่ทีนี้การมารวมตัวกันของคนเก่งๆเหล่านี้ค่ะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเนาะเพราะคนรุ่นใหม่อาจจะมี movement ที่ไวการเปลี่ยนงานบ่อยอะไรแบบนี้โดยเฉพาะคนที่เก่งๆมักก็จะมีแบบองค์กรแบบมาสนใจนะมาดึงตัวไปอะไรแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้ในมุมของ
ไวๆจริงๆอืม ครับ
ANGA เองเรามี mood ของการสร้าง career path ให้กับพนักงานยังไงที่ทำให้เขาอยากอยู่กับเราหรือเติบโตกับเราไปยังไงในทิศทางไหนได้บ้าง
ทิศทางของการเปลี่ยนงานหรือว่าการโดนดึงตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆในไม่ใช่เฉพาะเอเจนซี่เนาะแต่ในมุมของ ANGA เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าธุรกิจมันเติบโตถ้า ANGA เติบโตมันก็จะต้องมีพื้นที่ให้กับคนที่อยู่ข้างในองค์กรเนี่ยเขาเติบโตไปพร้อมกับเราได้ด้วยสิ่งที่เราถามทุกคนเลยคือเป้าหมายเขาคืออะไรระหว่างทางเนี่ยเราจะมีการ support เขาตลอดเพื่อให้เขาได้เติบโตเขาอยากลองทำอะไรใหม่ๆที่มันฉีกไปจากเดิมเหรอ
ค่ะ อืม
ได้เรามีโปรเจกต์นี้ลองทำดู
ว้าว ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆจนถึงเวลาจุดหนึ่งที่ทีมมันขยายออกมาแล้วเวลาของเขาก็เหมาะสมเขาก็เติบโตขึ้นเป็น
ค่ะ อืม
manager เติบโตขึ้นในตาม career path ของเขาได้
ฟังแบบนี้แล้วดูเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะเชิญคุณเกณฑ์ไปพูดคุยกันหน่อยเนาะไปนั่งคุยกันสักนิดหนึ่งว่าจุดเริ่มต้นของ
อืม ครับ
ANGA จริงๆแล้วในจุดที่ลึกๆเลยเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เป้าหมายของเราเป็นยังไงต่อบ้างเดี๋ยวเรียนเชิญคุณเกณฑ์ไปคุยกันค่ะ
ครับ ยินดีครับคุณเมย์
เมื่อสักครู่นี้เราเดินกันมาแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและอยากจะขอคุณเกณฑ์มาคุยเพิ่มเติมแล้วกันเนาะว่าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นกันสักนิดหนึ่งค่ะว่า ANGA เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
แองกาเนี่ยจริงๆ เริ่มต้นจากตัวของผมเองก่อน บ้านผมเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว พอเกิดโควิดขึ้นเนี่ยจะต้อง lay off พนักงานออก เราเลยมองว่าถ้าเราไม่เข้ามาช่วยในตอนเนี้ยเราไม่รู้จะเข้ามาช่วยตอนไหนแล้วนะ background ของผมจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวข้องกับการตลาดออนไลน์ การตลาดออนไลน์ต่างๆเนี่ยที่มันส่งผลต่อการเติบโตของธุรกิจของลูกค้าเราทำมาแล้วหมดเลย
ค่ะ
แต่เราทำให้คนอื่น
อา
ทำไมเราถึงไม่มาทำให้กับธุรกิจของที่บ้านตัวเอง
ค่ะ
ในช่วงที่เขากำลังเกิดปัญหา นี่คือจุดเริ่มต้นหลัก
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคุณเมย์เราก็มีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนของญาติ
ค่ะ
เขาก็เริ่มติดต่อเรามาว่าธุรกิจของเขากำลังประสบปัญหาในช่วงของโควิดอยู่ เรายื่นมือไปช่วยเลยนะ แล้วผลปรากฏว่าธุรกิจที่เราช่วยเขาอะเขาเติบโตได้ในช่วงโควิด เราเลยมองว่านี่คือโอกาสที่หลาย ๆ ธุรกิจยังเข้าไม่ถึง หลาย ๆ ธุรกิจก็ยังไม่ทราบเลยว่าการตลาดออนไลน์ช่วยเขาได้ยังไงบ้างทำไมเราถึงไม่ส่งต่อเป้าหมายประเภทนี้ไปให้กับธุรกิจอื่น ๆ ในประเทศไทยบ้าง
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเราต้องมีทีมละ เลยเกิดเป็นเอเจนซี่ที่ชื่อว่าแองกาขึ้นมา
มันมีความท้าทายอะไรไหมคะเวลาที่เรากระโดดเข้ามาในตลาดของเอเจนซี
ช่วงนั้นเนี่ยพอทุกคนถูกล็อกดาวน์เราออกไปไหนไม่ได้อีคอมเมิร์ซก็มาช่วงนั้น Delivery ก็มาช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
มันเลยเกิดเป็นเทรนด์ใหม่ว่าเขาจะต้องมาทำการตลาดออนไลน์ ในช่วงนั้นนะคุณเมย์เชื่อไหมว่ามีบริษัทการตลาดออนไลน์เกิดขึ้นเยอะมากๆ
อืม
และนี่คือความท้าทายอย่างแรกเลยคือคู่แข่งเยอะ ความท้าทายอย่างที่ 2 ในการทำเอเจนซี่คือเรื่องของคนเอเจนซี่เนี่ยเราไม่ได้มีสินค้าเป็นชิ้นเป็นอันที่จะขาย สิ่งที่เราขายคือความสามารถประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ และงานบริการมันคือคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกคนเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆ ความท้าทายอย่างที่ 3 เมื่อแองก้ามีการเติบโตขึ้นนะคุณเมย์เราได้รับโอกาสในการ pitch งาน หรือได้รับโอกาสให้เข้าไปนำเสนอแผนกลยุทธ์ให้กับธุรกิจที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความท้าทายของเราก็เลยเป็นการแข่งขันกับเอเจนซี่ที่เป็นขนาดใหญ่ทำให้เราสะท้อนกลับมาว่าเรายังไม่สามารถที่จะหยุดพัฒนาได้
ทีนี้อะไรเป็นจุดที่ทำให้ ANGA เนี่ยค่ะได้รับความไว้วางใจจากทั้ง partner แล้วก็ลูกค้าตั้งแต่แบบระดับเล็กๆไปจนถึงแบบระดับโลกกันเลยอะไรเป็นจุดนี้ค่ะ
ปีแรกเนี่ยลูกค้าของเราหรือ partner ของเราเนี่ยเริ่มต้นจากธุรกิจรอบตัว แต่พอปีที่ 2 เราได้รางวัล มาในปีที่ 3 เราได้รับรางวัลอีก มันเลยตอกย้ำว่าเฮ้ยเราอะสามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับธุรกิจผ่านการตลาดออนไลน์ที่เราเชี่ยวชาญได้
พูดง่ายๆก็คือลูกค้าหรือว่า partner มองเข้ามาแล้วให้ความเชื่อมั่นกับเรามากขึ้นด้วยแล้วก็รู้จักเรามากขึ้นทำให้ไว้วางใจแต่ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของเราเองเนาะมองเข้าไปในตัว
ครับ
ANGA เรามองว่าเราเติบโตมามากแค่ไหนแล้วคะถึงตรงจุดไหนแล้ว
ครับ อย่างแรกเลยคือเรายอมรับว่าใช่ ANGA เนี่ยเติบโตเร็วมากๆ ในอุตสาหกรรมด้านบริษัทการตลาดออนไลน์แต่เรามองว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เติบโตไปในจุดไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ
เรามองว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะเรายังมีplan อีกมากมายที่เราต้องการจะขยายออกไป
ค่ะทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในวงการเอเจนซี่เนี่ยนอกเหนือจากบริษัทที่เติบโตไปได้เรื่อยๆอย่าง ANGA แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทเนาะที่อาจจะแบบไปต่อไม่ได้หรือไม่ได้ประสบความสำเร็จในตามเป้าหมายที่เขาอยากเป็นทีนี้อะไรเป็นจุดที่ทำให้ ANGA เนี่ยสามารถเติบโตสวนย้อนทางกับในโมเดลภาพธุรกิจใหญ่แบบนี้ได้
จะอธิบายว่าในการทำให้ธุรกิจด้านการตลาดออนไลน์เขาเติบโตได้อะครับผมมองเป็น 3 เฟส เฟสแรกก็คือเฟสของการ acquire ธุรกิจเข้ามาเป็น partner ของเรา เราจำเป็นจะต้องทำการตลาดออนไลน์ของตัวเราเองด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำ SEO การทำเว็บไซต์ให้ user friendly
ค่ะ
หรือว่าการ run โฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆ ทุกวันนี้เราก็ต้องทำคอนเทนต์บนทุกแพลตฟอร์ม
ให้ทุกคนมารู้จักเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ให้ทุกคนมารู้จักเราเหมือนกัน ข้อที่ 2 เลยครับคือพอลูกค้าเข้ามาหาเราแล้ว สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าอยู่กับเรา มันคือเรื่องของผลลัพธ์ ถ้าเราไม่สามารถจะ retain ลูกค้าด้วยผลลัพธ์ที่ดีให้กับเขาได้ หรือผลลัพธ์ตามที่เราเคยคุยกับเขาเอาไว้ได้เนี่ย วันหนึ่งจบสัญญาเขาก็ไป ข้อที่ 3 เราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่เข้ามาทำงานกับเราแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราได้นานที่สุด หลายคนไม่รู้ว่าการ run โฆษณาเปลี่ยนเทคนิคการ run โฆษณาเนี่ยแทบจะ by quarter เลย
ค่ะ
การที่เราจำเป็นจะต้องอัปเดตตลอดเวลา การที่เราจำเป็นจะต้อง step ahead ลูกค้า
ค่ะ
ในทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเทรนด์เหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้เขาเห็นว่าเขาต้องอยู่กับเราต่อ เพราะอะไร
ทีนี้นอกเหนือจาก3ข้อนี้เรามีสักข้อหนึ่งไหมคะที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของการเติบโตของ ANGA เลย
ผมมองว่าทุกข้อสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่จะครอบทั้ง 3 ข้อนะครับคุณเมย์คือเรื่องของความใส่ใจ ในทุกวันนี้
ค่ะ
ปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาที่ผมเนี่ยเราไม่เคยมองข้ามเลย เราเลยมองว่าเฮ้ยเราใส่ใจในทุกๆอย่างทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ เรามี partner เนาะมี partner ทั้งเป็นบริษัทที่ใหญ่ๆหรือแม้แต่บริษัทระดับโลกอะไรเป็นจุดที่ทำให้เขาเลือก ANGA แทนที่จะเลือกเจ้าอื่น
มันจะย้อนกลับไปที่คำถามแรกคุณเมย์ว่า
ๆค่ะ
เราเริ่มต้นจากการที่ว่าเราต้องการจะช่วยธุรกิจให้เขาเติบโตได้มากขึ้น ด้วยการตลาดออนไลน์ที่เราเชี่ยวชาญ
ค่ะ
ทุกอย่างจะตามมาหมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนกลยุทธ์การตลาด
ค่ะ
การลงมือทำโฆษณาออนไลน์ จะต้องสอดคล้องเพื่อทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตได้
ทีนี้ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนแอบเห็นป้ายหนึ่งเขียนว่า ANGA Mastery เราตั้งใจจะทำอะไร
พอเราชอบการ training มากๆเนี่ยเราเลยเกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่ชื่อว่า ANGA Mastery แล้วเราก็ตกผลึกได้ว่าสมมติเราทำ100 ธุรกิจ
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่ามีธุรกิจที่ไม่ success กับการทำการตลาดออนไลน์
ใช่ ค่ะ
องค์ความรู้หรือความเข้าใจ การ collaboration ระหว่างลูกค้ากับเอเจนซี่มันคือคนละครึ่งนะคุณเมย์ เทคโนโลยีในทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก บางคนตามไม่ทัน เลยเกิดเป็น ANGA Mastery ขึ้นมา ที่ต้องการจะช่วย train ให้กับองค์กรหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเข้าใจในเรื่องการตลาดออนไลน์มากขึ้น เราไม่ได้มองว่า ANGA Mastery เนี่ยจะมาเป็นโมเดลธุรกิจที่เราต้องการจะสร้างเงินหรือสร้างกำไรจากมัน เรามองว่า ANGA Mastery เนี่ยจะเข้ามาช่วยให้ ANGA Bangkok เนี่ยสร้าง success ให้กับลูกค้าได้สูงขึ้น
แล้วนอกเหนือจากตัว ANGA Mastery ที่เราเพิ่งน้องใหม่เลยเนาะเพิ่งเกิดขึ้นมาเลยค่ะเรายังมีเป้าหมายอะไรอื่นๆอีกไหมคะที่อยากจะทำให้
ครับ
ANGA เติบโตหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากไปถึง
ถ้าพูดถึง plan ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เราก็ตั้งใจที่จะ host event ทางด้านของการตลาดออนไลน์
ค่ะ ว้าว
ในการ collab กับ media partner หลาย ๆ เจ้า
ค่ะ
เราต้องการที่จะขยายไปยังประเทศอื่นด้วย
อืม
อีกอันนึงเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมากคือ Management Trainee
ค่ะ
ANGA เนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อโปรเจกต์ว่า AMC หรือว่า ANGA Management Candidates เราต้องการที่จะ train น้อง ๆ ที่เก่งในทุกวันนี้ให้เก่งได้เร็วมากขึ้น เราตั้งเป้าว่าภายใน 1 ปี หรือภายใน 15 เดือนเนี่ยกลุ่มของคนที่เป็น AMC รุ่นแรกเนี่ยจะได้โตขึ้นเป็น Marketing Manager เป็น Team Lead
ค่ะ
เป็น Head หรือว่าเป็นผู้บริหารใน unit ย่อยๆ ของ ANGA ในอนาคตด้วยครับ
โอเคค่ะหวังว่าจะได้เห็นภาพของ ANGA เติบโตไปเรื่อยๆเนาะเป็น New Generation of Agency ที่เราอยากตั้งใจอยากจะเป็นอยู่แล้วด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเกณฑ์มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ สวัสดีครับ